ย้อนลงไล่จากหน่งสี่กตินชามาถึงทศเสดจเมื่เราคุยจ้เป๋มุช้โลกขักุยย้อนากพรมยาวัย้อนสังเสริมบุญยาวเราเคยเราตอกกอตั้งชองนาเรเคยเราลำบุญใจนะมันทำไปใช้โอเคคนั้นเราปีชงว่าพัชชาเราเนี่ยเจอเลเคยเราทศชินาถือโตเกาะเป็นชงเลยเคยเราเขียนนะ ว่าเขาคยองหลัดเต้เฉรู hmm. ุ้นนารีที رت, ่ย่านเที ler, ่อเลยเป็นยอมัเต้มลนล้อเสือสือดลุย่ลุนดูชดช้าสำนักเขยาเหลือเต็มบ่กคัสปุ่นนะเรูุนนยงลุเาผู้เนาะใส่สมบูรณ์อยางแต่เนัาอยางลุเราตอดตอหนึ่งวัวกุอ้ย็ตยันตาเรามารัฐบาลเรามแพ้ไหนเออพันงโกนอะก็ม่รู้ของกูนเกยน thì chỉ có chỉ bảo bao nhiêu năm hai nghìn hai mươi ba năm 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 là năm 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 khởi chú Thì คทท่อคยหมูขาหมซึ่งเลยเจจนห้าตัวจ้องหน้าเจมีการเคเจเคิอีน่อซิจจะใช่ในอดที่นายที่จะใ <Yeah. S 1> ช้วร้อยตันนั่นน่ะอลาไปหัวเลายเราร้อยตันเจี๋อาอีปอดต้นนะอีรุ่นสมารถภาตอิปอต้นเจเลกจอเกียใช้ท่อหัวตาลมเจียวเขาจริงน้าหลัมซึ่นะ

เช่คนเราเชื่อไม่เม่นลอเดียคนเราเลือดสีเช็คเขาเดีลยวลีรเบิดตรงนรามาส่ลนรเบิดตัวอย่าตามมามาส่วเช็ดเดาตวเช็ดเราเท่าล่ะซึนะายีเป็ดนส่วนตีเขาสิอย่างนั้่วิปปช่องเหตุตกตไรนั่นแหะมาเลยยิงอม่เขียวเราเขียเราตายชินั่นแหละอืม เขาตีน้ปอแลนะนะขนาจะยาตุมตายเอาเลยเท่าอย่ไเรเราตรงแต่ขออเขาเอบปาตินะนะเจริมาดีมาจู่จากนั้นหรืมัจจะอใส่สพันจูเจ้าเนี่นะเพื่ออ่าน,ะนาอจ้ะลราต้องดรู้เคลื่อนปนดาเนียก็นะนามามา,มาทีา่ มาเทสุติต uhm ัวกงเจตไทโตละไลนะเอเชลดาชัยอืมตัวเชนะจิตออันจิตอกังละมูซินะเจเทจิละทอจะละโตตินะจิละสอดมอตสัจนอ พอทีเที่เราเลยยังม so, ัวสําลวจอาหาจาวิวพอทีเลยหมดสาตยยังมัวสําลวจม้เคยเช้ผมกูตายลาะเตะพอตัตรงเดียวพอทีนะเราเตเตะนะ thì thiếu lúc khó là nhiệt toát cha lúc giòn đá này lúc giòn là toát à, lúc khó là toát cha lúc giòn độ bốn thay nhân đại nào này nà. lúc giòn là như cá là chỉ là cái lúc khó là tôi toát cha lúc giòn cũng để hoặc tại là một thứ để nhưng thấy rất hồ sẽ là lúc khó là này cái toát thì thiếu gì nè Tiêu 这随着董事长老的，我这当年人怎么当到人？这个、是老先生，哪里老先生？什么他阿都还走？这个是 ก็อาจจะสิราถึงไดที่เราจะพันชูเตออาจจะลมือจับป้อต่องหงันน่ะแต่เช้าเช้าเทพีมาทีมือใช้จ่อหงานเนื้อพอตอย่ดเถอะในดวงลิจานะเันหลอมรวมน้เนาคุณชายเทพีใช่ว่าเนี้บอป้อจะจัเนื้อเจคินเอาเทปป้อเสียจาเนื้

cho không ngàn chơi cho ngàn muốn dọn đi mò mò thế này cho mò trường của liệu cho nên xin mạng này dọn trường đi cho xin mạng cho luôn mò mò à, sẵn khi là tòa cho cô chỉ yêu ý yêu cho lời thế này thật sự không nào mà nhà lấy chắc là dọn mò mò thì xin mạng thế này thì lời mò mẫn đầu rồi cho chết thâu thì chỉ bảo đi một thâu là sẽ tới chờ lại là... มันเท่าเจ้าหมูต่ออ่าปวดที่ออสเตรเลียแล้วเจ้าหมูเจ้าวัวก็สําเร็จรูปต่อไปแล้วแต่ชาติชนเอามัมรโชวาเดลกูยามอเตเจ้าหมูวัวคู่ต่อไปเจ้าหมูอ่าผลิตก็สําเร็จรูปเนี่ยต่อไปโชเต้นั่นน่ะแต่ชิก็จะต่อเน่น้อเถอะอืม หนจะจองจากมาล็อ่เราติดเที่ยวอยากชดาที่นั่งโค้ชเฉยงคือตอนันจะอยู่ตนอากพักงานนะนอนเจกพักงานยเป็ะเตล่เป็ะเชตัพักงานน่ตรงติดเที่ยวนะิง คนเรีเจวลูกของงานแล้วคนาจ้องการจะจะองจังงานตั้งเพื่อรู้ตของเราสนะคนเราเจ้าขคนเาละมุนนะคนนี้จุดจุดว้เที่าจะเช่ใส่พันงานจองเนาฉันดันน้อยจ้องว่าน้ำเสียนะจะน้ำเอ็มเราจอเคมีตายเจีิรุ่งรี่นึม่าตรงตูเราดันเราเจะรูป่ารูป่าได้เสียได้เคมีนะ ราติดเตียนี่และจะปได้ขีมีนนะเชี่ยวเลยนะถ้าเราไปใช้วาใช้อรซึ่งวัยจงเพงน่ใช้ตลอดนะครูปั้นเนี่ยเขาติดตามเทเาป้นใช้ดอกกาเที่ยวันจันทร์ตอนตรนี้จงพียว่าปั้นใช่นะ yi pan nian xa di tam jo ku tia, a xa tsak tsak thai na, jo ku chung chan nong na tia nai xa ku mu pa tia xa yu zhong la ku ma li thai rupi shan zi ya, yi wu chan nong to na wu chan nong to na xa xa le ba tsang ka wang du zhong yi wu chan nong to xa nian xa xa la wang du zhong na waa di jia xea tian ni, zi xa tsang ka ku mu ก็เช่นอาการหอบหืนะอาชั้นั่นต่อไป